ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น้อยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปรับครัวซองกันที่ร้าน Pete Croissanterie นะคะ ซึ่งเป็นร้านดังในเชียงใหม่นะทุกคน คือต้องสั่งจองนานมาก ประมาณ แปด เดือนที่เราสั่งกันมานะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้คิวแล้วดีใจ คือเขา confirm ให้เราไปรับครัวซองแล้วนะคะ ทุกคน เขา confirm มาตั้งแต่วันที่ วันที่อะไรวะ
สิบหก
อ่า เขา confirm มาตอนวันที่ สิบหก นะคะ แล้วเราก็ไม่ว่างไปรับนะคะทุกคน เราได้มารับกันตอนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะคะ ตอนนี้ก็อ่ะประมาณ แปด เดือนที่เราสั่งนะคะคือแบบ โอ้โห รอแบบยาวนานกว่าจะได้กินครัวซองนะคะ เวลานี้ก็มาถึงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจะไปรับครัวซองนะคะ มันต้องน่ากินแน่ๆแหละ คือรอนานมาก มากมากมากที่สุด <laughs> รอนานยาวนานแบบ ที่สุดในชีวิตแล้วอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อ่ะก่อนที่เราจะไปรับครัวซองกันนะคะทุกคนก็ขอแวะเที่ยวคาเฟ่สักหน่อย ซึ่งคาเฟ่ที่เรามาวันนี้นะคะทุกคนก็คือกลัมนะคะ เขาจะเป็นแบบสไตล์แคมปิ้งนะทุกคนแบบเออตั้งแคมป์อะไรเงี้ย คือร้านเขาก็จะเป็นแบบลานหญ้ากว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบมีต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยให้ความร่มรื่นดีมากเลยอ่ะเนี่ยแล้วเขาก็แบบให้เราถือเก้าอี้ไปเองแบบเลือกนั่งได้เลยตามสบายนะคะ ว่าคุณจะนั่งตรงไหนนะคะทุกคนเราก็เลือกนั่งแบบริมแม่น้ำนะคะทุกคนนี่ก็เป็นแบบบรรยากาศแบบเอ่ออยู่ริมแม่น้ำจิบชาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมองเห็นถนนหนึ่งเส้นนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะทุกคน ก็แนวตั้งแคมป์อะเนาะทุกคนแบบมานั่งชิลๆเอาบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบเออบรรยากาศดีจริงนะคือเย็นสบายมากเลยอะร่มรื่นมาก อ่ะแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะทุกคนอ่ะแอคสิคะแอคแอคแอคอ่ะมุมเผลอก็มาเผลอเก่ง <laughs> โอ้ยอ่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปรับครัวซองกันแล้วนะคะ ก็ก่อนกลับนะคะ เราก็เก็บเก้าอี้ให้เขาด้วยนะคะทุกคนเอามาก็ต้องเอากลับไปไว้ที่เดิมนะคะ ไปไป go go ไปรับครัวซองกันนะคะทุกคนเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้ว อยากกินครัวซองแล้ว มาถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วทุกคนคือการกินนั่นเองนะคะทุกคนนี่นะคะแอจะกินรสแบบ original ก่อนนะทุกคนอร่อยไม่อร่อยมันก็อยู่ที่ original นะคะทุกคนอ่ะหั่นสักหน่อยทำรีวิวสวยๆอ่ะสวยเป็นไงล่ะเละค่ะทุกคน อ่ะไม่เข้ามีดอีฉันไม่คมจ้ะ อ่ะถือกินแต่แรกก็จบนะคะทุกคนมัวไปหั่นอยู่นั่นแหละไม่ได้กินสักทีตัวครัวซองแบบหอมเนยมากทุกคนแบบ texture แบบกรอบนอกนุ่มในแบบเนี้ยอุ๊ยอร่อยมากกินเพลินสุดๆ
กรอบมากทุกคน นี้เป็นน่าจะเป็นเบคอนป่ะทุกคน มันแบบมีเบคอนด้านใน ตัวนี้อร่อย มีแบบ เค็มๆเบคอนปลายๆเวลากินเวลากัดกินเข้าไป ใช่เลย ใช่ บอกเลยว่าซื้อถ้าซื้อได้แบบปกติอ่ะ ก็น่าจะกินบ่อยอยู่นะ ก็คือรสชาติแบบถูกปากแอ้ แต่ประเด็นมัน มันสั่งกินทุกวันไม่ได้ทุกคนมันต้องรอแบบรอนานมาก แล้วก็กินได้เฉพาะแบบยามที่แบบไม่รีบสั่งกินคือแบบต้องใจเย็นๆเวลาจะกินจริงๆแบบรีบกินไม่ได้ ไม่ได้จ้ะไม่ได้ ทุกคนอันนี้ช็อกโกแลต อุ้ยน่ากินมากคือแบบ น้องใหญ่มากเลยอะ หน้าตาน้องน่ากินมาก แล้วก็แบบโรยผงแบบช็อกโกแลตน่าจะแน่นมากทุกคน อืมอยากกินแล้วอ่ะ อืม อืม อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืมทุกคนมันมีไส้ข้างในด้วย ตื่นเต้นขนาดไหนคือกินไม่หมดยังเคี้ยวไม่หมดก็คือพูดแล้ว โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คืออร่อยมากอร่อยทุกรสชาติเลยก็ถ้าสมมติว่าใครอยากลองชิมนะคะก็สั่งได้ที่อ่าเพจ Facebook นะคะของ Pete Croissanterie นะคะทุกคนก็ไปสั่งกันได้เลยนะคะเขาบอกว่าทักแล้วไม่ต้องทักซ้ำนะทุกคนเดี๋ยวเขาอาจจะรันคิวปะถ้าเราไปทักซ้ำอ่ะมันก็เหมือนเราทักไปใหม่ใช่ไหมคิวเราก็จะยังไม่ได้เราก็จะรอไปเรื่อยๆอ่ะเออคือทักไว้รอบเดียวนะทุกคนคือทักแล้วอ่ะมันจะมี Messenger ให้เราแบบเลือกรสเลือกอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบเลือกรสแล้วก็สั่งเขาไปแล้วก็หลังจากนั้นอะรอเขาตอบนะทุกคนเป็นการ เป็นการรอคอยข้อความที่แบบนานมากอะแบบทักไปตั้งแต่มกราตอบมาตอนสิงหาจ้าอะถ้าเราได้คิวนะคะเขาถึงจะตอบเรามานะทุกคนก็คือนั่นแหละทักทิ้งไว้ก็ใครมาเชียงใหม่หรือว่าอยู่เชียงใหม่ก็ลองสั่งมากินกันดูนะคะทุกคนไปละค่ะบ๊ายบาย